ใครจะเป็นสุดยอดดารานำชายและสุดยอดดารานำหญิงป๊อปปูล่าโหวต2013โหวตดารานำหญิงพิมพ์ A1 ใหม่ดาวิกาโฮเน่พิม 1, พ์ A2 หมิวลลิตาปัญโยพาสพิมพ์ A3 จูนพัชชาภูลพิริยะพิมพ์ A4 ปันปันสุทธตาอุดมศินและพิมพ์ A5 สายปาดอภิญญาสกุลเจริญสุข วทด,ดารานำฝ่ายชายพิมพ์ B1 นเดชคูกิมิยะพิมพ์ B2 โตโน่พาคินคำวิลัยศัก์พิม 1, z, พ์ B3 ชินชินวุฒิอินทราคูสินพิม 3, Chin, Chin ut, พ์ B4 9ก้าจิรายุละองมณีและพิม 5, iat, on, พ์ B5 เฟียสพัฒดลจันเงินพิมพ์รหัสดาราที่คุณชื่นชอบลุ้นรับสร้อยคอทองคำหนัก1บาท10เสน้นแล้วส่ง SMS มาที่416 4, 16, 4 1 1 1 ตั้งแต่วันนี้ถึง17กุมภาพันธ์นี้ยิ่งโหวตมากยิ่งมีสิทธิ์มาก